I can't wait for you to come my way. I've been far away, but
สวัสดีครับกับผมนายชนายุทธดวงเล็ก
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวผกาวรรณ พลทอง
พบกับพวกเราสองคนดำเนินรายการ 6 จุดเช็คอินเมืองนัง
เมืองนัง
เราจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างไปดูกันเลยครับ
ไปดูกันเลย
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ท่าเรือเมืองปากพนัง จังหวัดนครศรีธรรมราชนั่นเอง โดยวันนี้นะครับเรามาอยู่กันที่อำเภอเล็กๆ แห่งนี้ ซึ่งมีการคมนาคม 2 ช่องทาง ได้แก่ช่องทางบกและช่องทางน้ำ โดยเฉพาะค่าเรือค่าโดยสารที่นี่ถือว่าถูกมากๆ เพียง 1 บาทเท่านั้น ถือเป็นมนต์เสน่ห์ที่สะท้อนถึงชีวิตความเป็นอยู่ที่เรียบง่าย ของคนที่นี่ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับ รวมไปถึงเรื่องวัฒนธรรมความเป็นอยู่ที่นี่น่าสนใจไม่แพ้กันครับ โดยในอดีตเป็นศูนย์รวมความเจริญของภาคใต้ แถมยังเป็นศูนย์รวมการค้าการคมนาคมอีกด้วยครับ อำเภอปากพนัง เป็นเมืองท่ามาแต่ครั้งอดีต เป็นศูนย์กลางทางการค้าและเศรษฐกิจที่สำคัญ ในสมัยก่อนอำเภอปากพนังเป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลาย เพราะมีเรือสำเภาจากเมืองจีนเข้ามาเทียบท่า ทำให้เศรษฐกิจในสมัยนั้นเฟื่องฟูมาก
ด้วยความเป็นเมืองเก่าที่มีความเจริญรุ่งเรืองด้านการค้าและการคมนาคมย่านเมืองเก่าปากพนัง จึงมีลักษณะบ้านช่องเป็นชิโนโปรตุเกสและบ้านเรือนต่างๆ ถูกสร้างด้วยไม้ ปัจจุบันตึกสูงๆถูกใช้เป็นที่อยู่อาศัยของนกนางแอ่นบินรัง ที่ผลิตรังนกส่งออกต่างจังหวัดและต่างประเทศ รังนกถือเป็นทองคำขาวแห่งเมืองปากพนังอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้ยังมีตลาดร้อยปีเมืองปากพนัง ตลาดดั้งเดิมตั้งอยู่ที่ท่าเรือข้ามฟากฝั่งตะวันออก เป็นศูนย์รวมอาหารท้องถิ่นผักผลไม้พื้นบ้าน และอาหารทะเล นอกจากนี้ยังมีอาหารแปรรูปที่วางจำหน่ายโดยชาวประมงในพื้นที่อีกด้วยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ประตูระบายน้ำอุทกวิภาคประสิทธิ์นะคะ ตั้งอยู่ในหมู่บ้านบางปี้ อำเภอปากพนัง จังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นส่วนหนึ่งของโครงการพัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เพื่อช่วยเหลือบรรเทาความทุกข์ยากเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่ลุ่มน้ำและพื้นที่ใกล้เคียง ช่วยแก้ปัญหาน้ำท่วม น้ำแล้ง น้ำเค็ม และบรรเทาปัญหาความเสื่อมโทรมของทรัพยากรธรรมชาติค่ะ
ตลอดจนการยกระดับและพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนในพื้นที่ได้อย่างครบวงจร และด้วยทัศนียภาพโดยรวมที่งดงาม เพราะตั้งอยู่ท่ามกลางแม่น้ำปากพนัง มีสะพานข้ามชายฝั่งแม่น้ำเพื่อให้คนในพื้นที่สามารถสัญจรได้ไปมา อีกทั้งยังมีสวนสาธารณะที่ร่มรื่น เหมาะสำหรับการพักผ่อนชมวิวนั่นเองครับ
นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ที่มาเที่ยวที่นี่ก็จะนิยมมาชมประตูระบายน้ำและวิวรอบๆ โดยเสน่ห์ของที่นี่ก็คือการได้ชมวิถีชีวิตของชาวบ้านเคล้าไปกับวิวของธรรมชาติและปล่องไฟสูงของโรงสีข้าว ทั้งในตอนพระอาทิตย์ขึ้นและพระอาทิตย์ตก เป็นเหมือนจุดชมวิวและจุดถ่ายรูปสวยๆสำหรับนักท่องเที่ยวที่ดีมากๆอีกที่หนึ่งเลยครับ
หากคุณผู้ชมหันไปยังอีกฝั่งแม่น้ำนะครับ ก็จะเจอปล่องไฟโรงสีข้าวเก่าสมัยรัชกาลที่ 5 ที่อำเภอปากพนังยังคงอนุรักษ์ไว้ ประตูระบายน้ำอุทกวิภาคประสิทธิ์จึงกลายเป็นสถานที่ไฮไลท์อีกที่หนึ่งในอำเภอปากพนังนั่นเองครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณกุ้งกับประตูระบายน้ำอุทกวิภาคประสิทธิ์แห่งนี้
ค่ะ ถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีความสงบร่มรื่นเหมาะสำหรับการนั่งเล่น และยังเหมาะสำหรับการออกกำลังกายในตอนเย็นอีกด้วยค่ะ
ต่อไปเราจะพาท่านผู้ชมไปตะลุยแหลมตะลุมพุกกันเลยครับ ไปกันเลยครับผม
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็อยู่กันที่แหลมตะลุมพุกอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ซึ่งสถานที่แห่งนี้ก็เป็นสถานที่ที่โด่งดังมายาวนาน เนื่องจากถูกพายุพัดครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ ซึ่งทำให้ชาวบ้านที่นี่เสียชีวิตและสูญหายกว่า 1,300 รายอีกด้วยค่ะ
แหลมตะลุมพุกตั้งอยู่ที่ชายหาดปากพนัง เป็นชายหาดสีขาวโค้งเรียวยาวไปตามชายฝั่งทะเลจากเหนือถึงใต้ ระยะทางประมาณ 6 กิโลเมตร ด้านหนึ่งของแหลมตะลุมพุกรับลมจากทะเลอ่าวไทย อีกด้านหนึ่งรับลมจากทะเลปากพนัง นักท่องเที่ยวสามารถสัญจรด้วยรถยนต์จนถึงปลายแหลมได้ เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่พักผ่อนหย่อนใจ ซึ่งในปัจจุบันนะครับมีการปรับทัศนียภาพให้สวยงามมากขึ้น เป็นแหล่งรวบรวมร้านอาหารที่เสิร์ฟซีฟู้ดเขาริมทะเล ให้ผู้ชมได้อิ่มเอิบอย่างอร่อยเลยทีเดียวครับ ผมอยากทราบว่าครับชาวแหลมตะลุมพุกเนี่ยครับส่วนใหญ่อ่ะเขาทำอาชีพอะไรกันครับผม
โดยมากอันเนี้ยแต่มันประมงนะโดยมาก แบบว่ากินกังเลนออกกังเลนให้เลยโดยมากนะ
ครับ แล้วชาวแหลมตะลุมพุกนะครับเขาออกทะเลกันทั้งปีหรือแค่บางฤดูกาลครับผม
โอ้ แต่บางลูกกันมันเนี้ยเนี่ยว่า แต่ว่าเอาปลาออกกันได้แบบนั้นนะออกเลยอะไรเรื่อยมั่งเลยออกมั่งกันนั้น ก็ว่าไม่ได้อันก็ ออกเลยอันไม่ได้ก็แต่ว่าอันนี่บางนี่ไปเกี่ยวเก็บเล่นกับเลยแบบนั้นนะแต่ผมอ้อยก็เขามาจับอ้อยก็เก็บอ้อยแบบนั้นอ้อยข้าวคนนี้
ค่ะ คุณแมนเป็นยังไงบ้างคะกับสถานที่แห่งนี้ค่ะ
ถือว่าเป็นสถานที่ไฮไลท์อีกที่หนึ่งนะครับที่มาอำเภอปากพนังแล้วไม่ควรพลาดครับผม
ค่ะงั้นต่อไปเราไปวัดนันทารามหรือวัดหลวงพ่อผุดกันเลยค่ะ
ครับไปกันเลยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดนันทารามนั่นเองเป็นวัดที่ชาวปากพนังนับถือกันเลยทีเดียวส่วนจะเป็นยังไงตามพวกเรามาดูกันเลยครับทางนี้ครับ
หลวงพ่อผุดเป็นพระพุทธรูปหินทรายศิลปะสมัยกรุงศรีอยุธยา ประดิษฐานอยู่ณวัดนันทาราม ถนนชายน้ำ อำเภอปากพนัง จังหวัดนครศรีธรรมราช วัดนันทาราม เดิมชื่อว่าวัดใต้เป็นวัดเก่าแก่ในตัวเมืองปากพนัง หลวงพ่อผุดเป็นที่สักการะบูชาของชาวบ้านเมืองปากพนัง ต่อไปเราไปฟังประวัติย่อๆของวัดหลวงพ่อผุดกันเลยค่ะ
ตำนานหลวงพ่อผุดมาจากคำบอกเล่าจากคนเฒ่าคนแก่ เล่าถึงสาเหตุว่าทำไมเรียกว่าหลวงพ่อผุด เพราะหลวงพ่อผุดขึ้นมาในดินใต้ต้นทองหลางในวันเพ็ญเดือน 8 แรม 13 ค่ำปีมะแม เป็นเวลาราวเที่ยงคืน ในคืนนั้นฝนฟ้าคะนองตกหนักมาก ฟ้าผ่าเปรี้ยงที่ใต้ต้นทองหลางทำให้เกิดไฟลุก พระสงฆ์ทุกรูปที่ยืนดูอยู่ก็ไม่มีใครกล้าลงไปดู ตาแก้วซึ่งเป็นพระตาบอดก็พูดว่าน่าจะเกิดเรื่องอัศจรรย์ขึ้นมาแน่ๆ รุ่งเช้าชาวบ้านก็เดินไปดูที่เกิดเหตุ ช่วยกันเก็บต้นไม้ที่โดนไฟไหม้ ขณะที่ทำความสะอาดอยู่นั้น ได้มีชาวบ้านคนหนึ่งชื่อว่านายทองใสบังเอิญเดินไปสะดุดกับสิ่งหนึ่งเข้า ซึ่งโผล่ขึ้นมาจากดิน ชาวบ้านในพื้นที่ช่วยกันทำความสะอาด จากนั้นเลยเป็นที่มาของคำว่าหลวงพ่อผุดนั่นเองครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณกุ้งกับวัดหลวงพ่อผุดแห่งนี้
ค่ะ ถือว่าเป็นวัดที่มีความสงบร่มรื่น มีผู้คนมาสักการะบูชากันแบบไม่ขาดสายเลยทีเดียวค่ะ
ต่อไปนะครับเราจะพาท่านผู้ชมไปเดินตลาดน้ำย้อนยุคกันเลยครับ ไปกันเลยครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ตลาดน้ำย้อนยุคอำเภอปากพนัง เป็นแหล่งรวบรวมร้านอาหารของหวานโบราณหากินได้ยาก ด้านในจะมีอะไรขายกันบ้าง ไปดูกันเลยครับ จุดเด่นของตลาดน้ำย้อนยุคปากพนังแห่งนี้ ก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องอาหาร ทั้งอาหารคาวและอาหารหวาน ที่นี่มีความหลากหลายนานาชนิด โดยเน้นอาหารโบราณพื้นบ้าน หรือของที่หาได้ยากในปัจจุบัน เป็นเสน่ห์ดึงดูดใจ ให้นักชิมทั่วสารทิศเข้ามาลิ้มรสชาติของอาหาร พ่อค้าแม่ค้าที่ขายของในตลาดน้ำย้อนยุค ส่วนใหญ่จะเป็นคนในชุมชนฉนาก ที่นำอาหารหรือขนมโบราณ ไม่ว่าจะเป็น ข้าวยำห่อใบบัว หมี่แดงผัด ทอดมัน ลูกเห็ดทอด ห่อหมกสมุนไพร และยังมีขนมไทยมากมาย อย่างเช่น ขนมดอกอัญชัน ที่มีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 2 ขนมจาก ขนมกรอบ ขนมจู่จุน และขนมไทยอีกมากมาย อีกทั้งตลาดแห่งนี้ยังมีจุดเด่นในเรื่องของภาชนะที่ใส่อาหาร อีกหนึ่งสีสันที่ช่วยเสริมบรรยากาศที่ตลาดแห่งนี้นั่นก็คือ ภาชนะที่ใส่อาหาร เพื่อให้สอดคล้องกับแนวคิดของตลาดน้ำย้อนยุคปากพนัง พ่อค้าแม่ค้าแต่ละร้านจะเลือกใช้วัสดุตามธรรมชาติมาประยุกต์ใช้เป็นภาชนะใส่อาหาร เช่น ถ้วยปั้นดินเผา กระบอกไม้ไผ่ กะลามะพร้าว และหมาจากที่ทำขึ้นโดยชุมชนฉนาก โดยใช้ใบจากนำมาสานเป็นภาชนะที่ใส่อาหารได้ และไม่เป็นอันตราย อีกทั้งช่วยลดต้นทุนพ่อค้าแม่ค้าอีกด้วย ยังรวมไปถึงพ่อค้าแม่ค้าที่แต่งกายแบบดั้งเดิม เป็นเอกลักษณ์ และเข้ากับบรรยากาศภายในของตลาด ทำให้ตลาดดูย้อนยุค และเป็นที่ดึงดูดของนักท่องเที่ยว ภายในตลาดยังมีการจัดกิจกรรมที่ช่วยส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลงบอกของชุมชนผู้สูงอายุ
จอดกันเรียงรายตั้งควายสอง น้ำมากปากคลอง
หรือการรำมโนราของเด็กนักเรียนที่อยู่ในเขตอีกด้วย ตลาดย้อนยุคปากพนัง เป็นตลาดริมน้ำที่มีพ่อค้าแม่ค้าที่อัธยาศัยดี ชวนลูกค้าคุยกันอย่างเป็นมิตร เรียกได้ว่าตลาดน้ำย้อนยุคปากพนังแห่งนี้ เป็นตลาดแห่งรอยยิ้มก็ว่าได้ เพราะตลอดทางเดินภายในตลาด ผู้คนมักจะเดินซื้ออาหารที่หลากหลาย และพูดคุยกันอย่างมีความสุข ถือเป็นเสน่ห์ดึงดูดให้เป็นสถานที่ที่น่าท่องเที่ยวแห่งหนึ่งก็ว่าได้ บรรยากาศของตลาดน้ำย้อนยุคปากพนัง มีความเป็นธรรมชาติ ทั้งต้นไม้และแม่น้ำ เหมือนการจำลองตลาดในอดีต ระหว่างทางเดินหรือบริเวณใกล้ร้านอาหาร ซุ้มร้านต่างๆ แม่ค้าทำจากวัสดุธรรมชาติ อย่างเช่น ไม้ไผ่ โดยเน้นให้มีจุดอำนวยความสะดวก จะมีการจัดแคร่ไม้ไผ่ไว้ให้ผู้ที่มาเที่ยวชมได้นั่งรับประทานอาหารอย่างเป็นระยะๆนั่นเองครับ
ผมอยากทราบว่ารู้สึกยังไงบ้างครับผมกับสถานที่แห่งนี้ครับผม
รู้สึกดีมากเลยค่ะ ที่มีตลาดน้ำได้เที่ยวมีของกินมากมายเลยค่ะ
ครับ
แล้วก็เป็น ของกินโบราณหาง่ายด้วย
ครับผมขอบคุณนะครับ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับคุณกุ้งกับสถานที่แห่งนี้
ค่ะถือว่าเป็นสถานที่ที่จำหน่ายอาหารพื้นบ้านของชาวบ้านเมืองปากพนังและยังเหมาะสำหรับการเดินจับจ่ายซื้อของในตอนเย็นอีกด้วยค่ะ
ต่อไปนะครับเราจะพาท่านผู้ชมไปโครงการกังหันลมกันเลยครับไปกันเลยครับผม
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่กันที่โครงการกังหันลมอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ซึ่งเป็นสถานที่ที่กระจายไฟฟ้าให้แก่ประชาชนในอำเภอปากพนัง และหากมาที่นี่ก็ยังไม่พลาดที่จะมาถ่ายรูปชมวิววันเราไปชมวิวกันเลยค่ะ
โครงการสวนกังหันลมเลียบชายฝั่ง เป็นอีกหนึ่งสถานที่เปิดให้ประชาชนทั่วไปได้เข้ามาพักผ่อนหย่อนใจ และสัมผัสบรรยากาศชายฝั่งทะเลอ่าวไทย รองรับทุกกิจกรรมของประชาชน ไม่ว่าจะเป็นวิ่งออกกำลังกาย นั่งพักผ่อนหย่อนใจ ถ่ายรูปกับธรรมชาติสวยๆ หรือมานั่งรับลมชมพระอาทิตย์ตกดิน โครงการสวนกังหันลมมุ่งพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ และยังเป็นศูนย์การเรียนรู้เกี่ยวกับธรรมชาติ เพื่อสร้างจิตสำนึกด้านสิ่งแวดล้อม
กังหันลมปากพนังนะครับ เป็นการใช้พลังงานลมในการผลิตกระแสไฟฟ้า ที่มีกำลังผลิตอยู่ที่ 10 เมกะวัตต์ ที่สามารถแจกจ่ายให้คนในพื้นที่และบริเวณใกล้เคียง ได้ใช้ไฟฟ้าได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณกุ้งกับสถานที่แห่งนี้
ค่ะ ซึ่งเป็นสถานที่ที่อยู่ใกล้กับทะเล มีลมพัดเย็นสบายตลอด เหมาะสำหรับการมานั่งชมวิว และยังเหมาะสำหรับการเดินออกกำลังกายในตอนเย็นอีกด้วยค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับคุณกุ้งกับ 6 จุดเช็คอินเมืองปากพนัง
ค่ะ ถือว่าเป็นอำเภอที่มีสถานที่สวยๆเยอะกันเลยทีเดียวค่ะ หากท่านผู้ชมท่านใดที่มาเที่ยวอำเภอปากพนังก็ไม่ควรพลาด 6 สถานที่ที่พวกเราแนะนำไปนะคะ
หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้พวกเรากันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้พวกเราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ